สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวตะลอนเที่ยว Roadtrip เชียงราย 13 วัน ตอนที่ 4 หลังจากตอนที่แล้วเราขึ้นไปเที่ยวและพักบนดอยแม่สลอง วันนี้เราลงจากดอยแม่สลองมุ่งหน้าสู่ดอยช้างมูบ โดยเราขึ้นมาทางดอยตุงครับ จุดหมายแรกที่เราแวะคือพระธาตุดอยช้างมูบ ด้านหน้าของพระธาตุก็จะมีร้านค้าขายของสักการะของทานของที่ระลึก พระธาตุดอยช้างมูบตั้งอยู่ริมถนนระหว่างทางจากดอยตุงไปบ้านผาฮี้ องค์พระธาตุเป็นสถูปเจดีย์ตั้งอยู่บนหินลักษณะคล้ายช้างหมอบ เราไปเที่ยวกันต่อที่ศูนย์ปฏิบัติการดอยช้างมูบครับ จุดนี้อยู่ระหว่างเส้นทางจากดอยตุงไปบ้านผาฮี้ ภายในฐานปฏิบัติการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมและถ่ายรูปเช็คอินได้ ที่นี่เป็นฐานปฏิบัติการตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทยพม่า เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเช็คอิน แนะนำจุดถ่ายรูปจุดแรกคือบริเวณบังเกอร์ จุดที่2คือป้ายแนวเขตแดนไทยพม่า และจุดที่3คือบริเวณที่มีพ็อปโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งถ่ายรูป ด้านบนยังมีร้านกาแฟผาเมือง ซึ่งบริหารจัดการโดยเจ้าหน้าที่ของที่นี่ครับ เราสามารถลงไปนั่งถ่ายรูปภายในบังเกอร์ได้ด้วย เราเดินทางกันต่อไปที่หมู่บ้านผาฮี้ เมื่อเราขับรถมาถึงหน้าหมู่บ้าน เราต้องขับรถลงไปด้านล่าง ซึ่งเป็นทางแคบและสูงชัน นักท่องเที่ยวที่ไม่ชำนาญทาง จะมีที่จอดรถให้บริเวณด้านหน้าหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ด้านบน เดิมหมู่บ้านผาฮี้เป็นแหล่งปลูกฝิ่น ปัจจุบันเป็นแหล่งปลูกกาแฟและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย เราตรงเข้าไปเช็คอินที่ร้านกาแฟภูผาฮี้ ที่พักของเราในคืนนี้คือ ภูผาฮี้โฮมสเตย์ ห้องพักของเราอยู่ที่ชั้นหนึ่งของโฮมสเตย์ ภายในห้องพักสามารถพักได้3คน ภายในห้องน้ำมีน้ำอุ่น ที่พักของที่นี่คิดราคาคนละ 800 บาท รวมห้องพัก อาหารเย็นและอาหารเช้า ชั้น2ของโฮมสเตย์มีที่นั่งสำหรับนั่งทานกาแฟพร้อมนั่งชมวิว ครับ คืนนี้เรานอนกันที่นี่นะครับ กาแฟภูผาฮี้นะครับ เป็นร้านกาแฟแล้วก็มีโฮมสเตย์ด้วยนะครับ อันนี้คือชั้นบนนะครับ เป็นชั้นจุดที่ชมวิวนั่งทานกาแฟของว่างได้ครับ สัญลักษณ์ของที่นี่ครับ ร่มสีเขียวครับ ที่นี่จะมีร่มหลายสีนะครับ แต่ที่นี่คือร่มสีเขียวครับ มุมนี้คือมุมมหาชนนะครับ โชคดีว่าตอนนี้ตอนเย็นแล้วนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกลับนะฮะ ถ้าใครพักที่นี่ แต่เราพักที่นี่เอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยชิลๆได้ นี่คือสัญลักษณ์ของที่นี่ครับ ภูผาฮี้คอฟฟี่นะครับ นี่นะครับหมู่บ้านผาฮี้นะครับ เราลงมาจากด้านบนนะครับ ลงมา จอดรถอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นทางแคบๆในหมู่บ้านนะครับ สูงชันนะครับ ใกล้กับที่พักของเรามีร้านพิซซ่าโฮมเมดชื่อผาฮี้วัลเล่ แต่เนื่องจากเรามาถึงช่วงเย็นแล้วทำให้พิซซ่าหมด เราคงต้องมาแก้มือกันวันพรุ่งนี้ครับ อาหารเย็นวันนี้นะครับ ที่ที่พักนะครับ กาแฟภูผาฮี้นะครับ มีผัดฟักนะครับ ผักรากชูนะครับ น้ำพริกมะเขือนะครับ ต้มฟักเขียว ไข่เจียว แล้วก็ปลาทอดนะครับ 6 อย่างครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเราตื่นมาชมบรรยากาศของภูผาฮี้จากหน้าห้องพักครับ อาหารเช้าของที่นี่เป็นข้าวต้มพร้อมกาแฟฟรี นักท่องเที่ยวสามารถเลือกได้ว่าจะสั่งเป็นกาแฟแบบเป็นแก้วหรือกาแฟดริป ซึ่งครั้งนี้เราเลือกทั้งสองอย่างครับ หลังอาหารเช้าเราก็มาแก้มือกันที่ร้านผาฮี้วัลเล่ ซึ่งเมื่อวานเรามาถึงแล้วพิซซ่าหมด ที่ผาฮี้วัลเล่นอกจากร้านอาหารแล้วยังมีให้บริการที่พักแบบโฮมสเตย์จำนวน 4 หลัง ของเด็ดของที่นี่คือพิซซ่าโฮมเมดเตาถ่าน เราสั่งพิซซ่าขนาดกลางมาราคา 100 บาทครับ
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปไหนครับเนี่ย
นั่งรถลงไปที่สะพานไม้ไผ่ด้านล่างครับ ของหมู่บ้านผาฮี้ครับ เราต้องนั่งรถท้องถิ่นของที่ร้านไปเพราะว่าทางจะเป็นทางเข้าไปใน ด้านล่างแล้วก็เป็นทางสูงชันหน่อยครับ จากนั้นเราก็ให้ที่พักจองรถเพื่อไปที่สะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้ ค่าบริการนั่งรถไปกลับจากที่พักคนละ 40 บาทครับ
ครับเราอยู่ที่สะพานไม้ไผ่ของ ภูผาฮี้นะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นต้น กาแฟนะครับ นี่นะครับ กำลังออกลูกพอดีสีแดงแล้วนะครับ
ตลอดทางเดินของสะพานไม้ไผ่จะมีร่มหลากสีแขวนอยู่ด้านบน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่ก็ว่าได้
กำลังเก็บเม็ดกาแฟพอดีครับ
กว่าจะเดินขึ้นมาถึงด้านบนเนี่ย โอ้โห สูง หอบเลยครับ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็ได้เวลาเดินทางกลับ โฮมสเตย์ของบ้านผาฮี้มีหลายที่ครับ ซึ่งเราจะพาไปชมบางที่เริ่มต้นที่ดอยผาฮี้โฮมสเตย์ ที่นี่เป็นทั้งร้านอาหารและโฮมสเตย์สัญลักษณ์ของที่นี่คือร่มสีม่วง มาต่อกันที่สวัสดีโฮมสเตย์ที่พักของที่จะอยู่ชั้นล่าง ชั้นบนจะเป็นที่นั่งทานกาแฟ สัญลักษณ์ของที่นี่คือร่มหลากสี ด้านบนของหมู่บ้านสามารถมาถ่ายรูปเช็คอิน ป้ายบ้านผาฮี้ได้
อันนี้เป็นเส้นทางที่เราลงจาก ดอยผาฮี้ไปที่ดอยผาหมีนะครับ เส้นทางนี้จริงๆถ้าจะขึ้นจากผาฮี้แล้วนะควรจะขึ้นทางด้านดอยตุง เพราะว่าทางจะไม่ชันมาก แต่ถ้าเราขึ้นทางด้านผาหมีทางแม่สายขึ้นมาเนี่ยจะเป็นทางที่ชันสูงครับ
ก่อนถึงบ้านผาหมี เราแวะกันที่คาเฟ่สวนคุณปู่ ซึ่งมีที่จอดรถอยู่ด้านบน เราต้องเดินลงไปด้านล่าง ทางเดินลงมี2ทางคือทางธรรมชาติและทางปูน ซึ่งทางปูนจะชันมากกว่า ควรเดินลงอย่างระมัดระวัง เมื่อลงมาถึงด้านล่างก็จะเจอคาเฟ่สวนคุณปู่ ตัวคาเฟ่เป็นอาคาร2ชั้น ด้านข้างอาคารมีพื้นที่เสริมสำหรับให้นั่งได้ ด้านหน้าก็จะมีสระน้ำ เดินขึ้นมาด้านบนก็จะเจอกับเคาน์เตอร์สำหรับสั่งเครื่องดื่มและเค้ก ด้านหน้าของอาคารก็สามารถชมวิวสระน้ำและวิวภูเขาได้ ด้านบนก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งทานอาหารได้เช่นเดียวกัน เราสั่งคาปูชิโน่และสตรอเบอรี่ชีสเค้กมาลองทานกันครับ สามารถเดินลงมาชมด้านล่างที่เป็นบริเวณสระน้ำได้ครับ ออกจากคาเฟ่สวนคุณปู่แล้ว เราก็มุ่งหน้าตรงเข้าสู่บ้านผาหมี แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่วนอุทยาน ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ด้านหน้าก่อนถึงทางเข้าถ้ำหลวงจะมีลานจอดรถให้บริการกับนักท่องเที่ยว ค่าบริการคันละ 30 บาท หลังจากผ่านจุดคัดกรองแล้ว นักท่องเที่ยวทุกคนสามารถขึ้นรถราง ซึ่งจะไปส่งนักท่องเที่ยวถึงบริเวณหน้าถ้ำ นั่งรถรางฟรีไม่เสียค่าบริการครับ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากเหตุการณ์ การช่วยเหลือนักกีฬาเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง 13 คน ซึ่งติดอยู่ภายในถ้ำ ซึ่งจากเหตุการณ์นั้นทำให้สถานที่นี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ด้านหน้าของปากถ้ำก็จะมีภาพแสดงเหตุการณ์การช่วยเหลือพร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ
ถ้ำนี่สูงสัก 20-30 เมตรได้นะเนี่ย
ช่วงที่เราไปเที่ยวเป็นช่วงหน้าหนาว ซึ่งทางถ้ำหลวงเปิดให้เข้าชมได้ถึงโถงชั้นที่ 1 ซึ่งมีระยะทางประมาณ 150 เมตร
แม้จะเข้าไปถึงฤดูหนาวแล้ว แต่ภายในถ้ำก็ยังชื้นแฉะอยู่นะครับเนี่ย สายสี ส้มๆนี่ก็คือสายโทรศัพท์ ช่วงนี้เขาให้เข้าได้ถึง150เมตรแรก
เดินเข้ามา 150 เมตร ก็จะเจอโถงที่ 1 ซึ่งทางถ้ำเปิดให้เข้าชมถึงบริเวณนี้เท่านั้น ออกจากปากถ้ำมาด้านขวาก็จะมีทางเดินไปอนุสรณ์สถานจ่าแซม จ่าแซมเป็นหนึ่งในผู้ช่วยเหลือทีมหมูป่าและเป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ภายในอาคารด้านหลังจะมีภาพวาดแสดงสรุปเหตุการณ์การช่วยเหลือในการนำทีมหมูป่ากลับบ้าน ออกจากถ้ำหลวงเราก็เลี้ยวขวาไปขุนน้ำนางนอน หรือที่รู้จักกันคือสระน้ำมรกต พื้นที่นี้เป็นที่รองรับน้ำที่สูบออกจากถ้ำหลวงจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ที่ได้ชื่อว่าสระมรกตเพราะว่าน้ำในสระมีสีเขียวเหมือนกับมรกต ซึ่งน้ำของที่นี่มีความใสจนสามารถเห็นก้นบ่อได้ จากนั้นเราก็เดินทางเข้าสู่อำเภอแม่สาย เราเข้าเช็คอินที่โรงแรมปิยพรเพชร ซึ่งอยู่ใกล้กับด่านข้ามพรมแดนจากไทยไปพม่า
ครับเย็นนี้เราพักกันที่แม่สายนะครับ เราพักกันที่โรงแรมปิยพรเพชรครับ โรงแรมนี้สะดวกครับ อยู่ริมถนนใหญ่เลย แล้วก็ที่จอดรถกว้างขวางด้านหลังนะครับ กะเพราหมูกรอบ ไข่ดาว ปลาผัดชา
อร่อย อร่อย
คะน้าหมูกรอบ
อร่อย
ต้มยำปลาคัง
แล้วก็ยำทะเลรวม
ยำทะเลรวมครับ บรรยากาศค่ำคืนครับที่แม่สายนะครับ โอ้โห ร้านค้า หายไปเกินครึ่ง
จากแต่นั่นก็เมื่อ5 ปีที่แล้วไม่ใช่เหรอที่เรามารอบล่าสุดน่ะ
ใช่ เพราะว่าเรื่องโควิดทำให้ร้านค้าปิดไปเยอะครับ แล้วก็ทางเทศบาลเขาให้ร้านค้าที่ขายพวกเสื้อผ้าของใช้ตอนค่ำคืนเนี่ยไปอยู่ที่ตรง ทำข้ามแดนฮะห่างจากนี่ประมาณ 2-3 กิโล นักท่องเที่ยวเลยน้อย
เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากทานอาหารเช้าที่โรงแรมแล้ว เราก็ออกเดินทางไปช้อปปิ้งที่บริเวณตลาดแม่สาย ช่วงเย็นเราเดินทางเข้าสู่อำเภอเมืองเชียงราย เราเข้าเช็คอินที่โรงแรม The Space Hotel โรงแรมนี้เข้าร่วมในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ช่วงเย็นเราออกเดินทางไปทานอาหารกับคนรู้จักในจังหวัดเชียงรายที่ร้านภูพันธ์ซึ่งอยู่ใกล้กับสนามบิน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของเราในครั้งต่อไปที่ดอยช้างครับ